Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมแบ็คลิสนะครับผมช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมเนื่องจากพี่ค่อนข้างที่จะติด FiveM นะครับผมช่วงนี้ก็แบบ มี story เยอะนะครับผมใน FiveM นะครับผมก็ติดงอมแงมเลยนะครับผมพูดง่ายๆว่าติดหญิงนั่นแหละครับ <laughs> อ่ะก็หลังจากคลิปที่พี่ลงไปแล้วนะครับผมก็เป็นคลิปเกม LAC นะครับผมที่พี่จะสอนว่าพี่ได้บอกไว้ในคลิปบอกว่าถ้าเกิดว่าถึง1,000วิวนะครับผมพี่จะมาสอนวิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับผมวิธีการแลนกับเพื่อนนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้พี่ก็มาสอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่ามีคน มาคอมเมนต์ขอนะครับผมตอนนี้ก็ได้ถึง17,000วิวแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผมอ่ะวิธีการออนไลน์กับเพื่อนก็ง่าย ๆเลยนะครับผมก็มีการ ทั้ง ออนไลน์นะครับผมแล้วก็แลนนะครับผมอ่ะวิธีการออนไลน์นะครับผมง่ายๆครับผมกดมาที่Community ครับผมจากนั้นก็ทำการกดที่เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับผมดูชื่อห้องนะครับผมแล้วกดจอยเข้าไปนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนนะครับผมจอยห้องที่คุณเข้าไปนะครับผมมันก็จะไปเข้าที่ห้องเดียวกันนะครับผมไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ต่างจังหวัดยังไงก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมง่ายๆเองตัวนี้นะครับผมเรื่องง่ายๆเองนะครับผมให้ทุกคนเลือก ห้องนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนเข้าห้องเดียวกันกับเรามานะครับผมซึ่งง่ายๆนะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์มันก็จะรีเซ็ตตลอดนะครับผมก็ อ่ะส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือแลนนะครับแลนก็คือ เล่นกับเพื่อนในระยะใกล้ๆกัน หรือว่าวงแลนเดียวกัน นั่นก็คือการเราเล่นที่ สัญญาณ Wi-Fi เดียวกันนะครับผมหรือว่าการแชร์พาสปอร์ตให้เพื่อนนะครับผมก็จะเข้าเล่นด้วยกันได้นะครับผมอ่ะส่วนวิธีแรกนะครับผมซึ่งเป็นวิธีนะครับผมเล่นแลนกับเพื่อนนะครับผมโดยการ ใช้ Wi-Fi วงเดียวกันนะครับผม ไม่งงเนาะนะครับผมอาจจะใช้ Wi-Fi ตัวที่มันชื่อเดียวกันนั่นแหละนะครับผมเผื่อบางคนไปเล่นบ้านเพื่อนนะครับผมแล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อนนะครับผมก็สามารถเล่น เชื่อมต่อกันได้แล้วนะครับผมแค่นี้นะครับผม วิธีการนะครับผมพี่ก็มีเครื่องเจ้านี้นะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับผมเครื่องตัวนี้ก็คือ Player 1นะครับผมส่วนเครื่องตัวนี้ก็เป็น Player 2นะครับผม ไม่งงเนาะนะครับผมก็มี Player 1แล้วก็ Player 2นะครับผม ส่วน Player 1นะครับผมจะเป็นจอเล็กนะครับผม ส่วนวิธีออนไลน์นะครับผมเราก็ต้องไปดูวิธีไม่ดิวิธีแลนนะครับผมวิธีแลนเล่นกับเพื่อนนะครับผมเราก็ต้องไปดูIP นะครับผม IP สัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราสัญญาณ Wi-Fi ของเรานะครับผม ให้ทุกคนนะครับผมกดไปที่ตั้งค่าครับผม จากนั้นนะครับผมให้ทุกคนกดไปที่Wi-Fi นะครับผมจากนั้นกดไปที่ตัว I นะครับผม เรามาดูข้อมูลอินเทอร์เน็ตของเรานะครับข้อมูล Wi-Fi ของเราที่เราเชื่อมต่อนะครับผมก็จะมี IP นะครับผมแต่ละคน IP ไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งตัว IP ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น 192.168.0.50 นะครับผมนำ IP ตัวนี้นะครับผมไปให้เพื่อนกรอกนะครับผมในช่องแลนนะครับผมอ่ะ อันนี้นะครับผมเครื่องนี้ก็เป็น เครื่อง Player 1ส่วนเครื่อง Player 2นะครับผมก็จะตามเข้าไปนะครับผมพูดง่ายๆว่าเครื่อง Player 1นะครับผมจะเป็นคนที่สร้างห้องคนที่สร้างห้องต้องมาดู IP นะครับผมให้เพื่อนนะครับผมส่วน Player 2นะครับผมก็คือการที่เราจะตามเข้าไปเล่นนะครับผมจอยเข้าไปเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับผมอ่ะ เมื่อคนสร้างนะครับผมเข้ามาดูIP เรียบร้อยแล้วก็ให้แบบให้ทุกคนไปกรอกนะครับผมเอา IP ตัวนี้นะกรอก มาที่เครื่อง Player 2นะครับผมจากนั้นให้ทุกคนกรอก IP ไปเลยนะครับผม192ตัวนี้มันมีแล้วนะครับผม 192.168.0.50 นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่ง IP ก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกลับเข้าไปที่ Player 1นะครับผมก็ทำการกดเข้าเกมได้เลยนะครับผมแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวทำการรอสักครู่นะครับผมมันรันใหม่ จากนั้นนะครับผมเราก็กดเข้าไปที่แลนนะครับผมก็ทำการเลือกห้องได้เลยนะครับผมเราจะเข้าไปห้องไหนนะครับผมพี่จะเอาเป็นด่านแรกก็แล้วกันนะครับผม ส่วนนะครับผมเครื่อง Player 1ต้องใส่IP ไหมนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปยุ่งครับผมถึงเราจะลบ IP หรือว่าเปลี่ยน IP ยังไงนะครับผมมันก็ไม่มีผลอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนสร้างห้องนะครับผม แล้วกด play เข้าไปเลยนะครับผมกด play เลยตรงนี้นะครับผมplay เข้าไปนะครับผมจากนั้นก็ทำการรอสักครู่นะครับผมให้ เจ้าตัวเครื่องที่1เนี่ยมันเข้าเกมไปเสร็จก่อนนะครับผมเมื่อเข้าเกมเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปเครื่องที่2นะครับผมใส่ IP ให้เรียบร้อยจากนั้นก็กด connect นะครับผม connect ก็คือเชื่อมต่อเข้าไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะสามารถเข้าห้องได้ไหมนะครับผม เชื่อมต่อมาแล้วนะครับผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสังเกตได้ว่าไม่มีใครนะครับก็มีชื่อ player 1 player 2นะครับผมซึ่งจอยอยู่ในห้องนะครับผมแต่ตอนนี้มันอยู่คนละสถานที่ก็ถือว่าสำเร็จนะครับผมมันก็เชื่อมต่อกันได้แล้ว เพียงแค่นี้นะครับผมก็ทำการขับรถหากันได้เลยนะครับผมก็สามารถเรียกรถได้ในที่มือถือนะครับผม มือถือก็กดไปที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการโทร mechanic นะครับผมจากนั้นก็ทำการเลือกรถนะครับผมอุ้ยอัปเดตมาเยอะเลยนะครับผมรถนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ก็จะมาสอน พวกเมนูต่างๆนะครับผมการติดไฟเลนยังไงเดี๋ยวพี่จะมาสอนในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้พี่ ไม่ได้ออนไลน์กับเพื่อนนะครับผมก่อนนะครับผม เมื่อเรากดปุ่มกลับนะครับผมเราก็จะเห็นนะครับผมว่าเพื่อนนะครับผมนี่ครับมีเพื่อนอยู่ด้วยนะครับผมสัญญาณอินเทอร์เน็ตตัวไหน กากนะครับผมก็ สามารถโหวตเตะได้นะครับผมจะไม่เหมือนเจ้าตัวเครื่องที่1นะครับผมเจ้าตัวเครื่องที่1ก็จะเป็นคนสร้างห้องนะครับผมสามารถก็สามารถเตะคนออกจากนอกห้องได้เลยนะครับผมแล้วพี่ก็จะเตะตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวเครื่องที่2เอ้ยไม่ใช่ตัวเครื่องที่1นะครับผมก็สามารถเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปสอนนะครับผมส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือการ แชร์พาสปอร์ตให้เพื่อนนะครับผมว่า ถ้าเกิดว่าเราแชร์พาสปอร์ตนะครับผมเราจะ เล่นด้วยกันยังไงนะครับผมถ้าเราไม่มีสัญญาณ Wi-Fi วงเดียวกันนะครับผมเพียงแค่มีเครื่อง2เครื่องก็สามารถเล่นแลนกันได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราขอกดกลับเข้าไปเลย เราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราแชร์พาสปอร์ตจะมีวิธีการเข้ายังไงนะครับผม เราก็ไปกดไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่าเราแชร์พาสปอร์ตอันนี้พี่สาธิตการแชร์ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวจอมันจะหลุดนะครับผม ก็ให้ทุกคนกดไปที่นะครับผมกดไปที่ตั้งค่านะครับผมก็มาที่การเชื่อมต่อไร้สายนะครับผมคิดว่าทุกคนอาจจะทำเป็นอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือการแชร์ hotspot นะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมก็แล้วเราก็ติ๊กนะครับผมเปิดสัญญาณ hotspot แล้วเราก็ให้เพื่อนเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi ที่เราปล่อยออกไปนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผม บางคนสงสัยนะครับผมเมื่อเครื่องตัวหนึ่งนะเครื่องที่1นะครับผมคือเครื่องที่เราปล่อยสัญญาณ hotspot เครื่องที่2คือเครื่องที่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสัญญาณ hotspot นะครับผมแล้วจะเข้ายังไงครับพี่ ถ้าเกิดว่าเราเอาเครื่องที่ปล่อยสัญญาณ hotspot นะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมกดไปที่ LAN นะครับผมเครื่องนี้นะครับผมเป็นเครื่องปล่อย hotspot นะครับผมก็ กดเข้าไปเลยนะครับผมก็กด play เข้าไปได้เลยนะครับผมก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมส่วนต่อไป เจ้าตัวเครื่องที่2ล่ะพี่ทำยังไงนะครับผม ในเมื่อมันเป็นเครื่องปล่อย hotspot เราจะไปดู IP ก็ไม่ได้ใช่ไหมงั้นทุกคนก็มาที่ LAN นะครับผมจากนั้นทำการ ลบ IP ออกเลยนะครับผมจากนั้นก็กดตกลงนะครับผมให้มันเป็นแบบนี้ให้เป็นค่าดั้งเดิมของมันแล้วกดเชื่อมต่อแค่นี้ก็เข้ากันได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าสลับกัน เครื่องที่1นะครับผมเป็นเครื่องที่เชื่อมต่อแล้วเครื่องที่2นะครับผมเป็นเครื่อง สร้างห้องล่ะนะครับผมแล้ว ต้องทำยังไงแน่นอนครับผมก็ทำการนะครับผม ดู IP นะครับผมเครื่องที่จะ เข้าไปนะครับผม เครื่องที่จะเข้าไปเชื่อมต่อนะครับผมไปดู IP นะครับผมในสัญญาณ Wi-Fi นะครับผมจากนั้นก็ให้เครื่องที่1นะครับผมทำการกรอกนะครับผมกรอก IP แล้วก็ตามเข้าไปนะครับผมกด Connect นะครับผมไม่งงเนาะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนสร้างห้องนะครับ ถ้าคนสร้างห้องนะครับผมเป็นคนปล่อยสัญญาณ ไม่ต้องใส่ IP นะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อหากันได้แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ลบทิ้งนะครับผมก็ลบทิ้งแล้วก็กดเชื่อมต่อกันได้แล้วแค่นี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องที่เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับผมแล้วเป็นคนสร้างห้องนะครับผมเราก็ต้องไปดูIP Wi-Fi ของเรานะครับผมว่าเราเป็น IP อะไรนะครับผมไม่งงเนาะถ้าเกิดว่างงก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมพี่ว่างตอบอยู่แล้วนะครับผม บางคนอาจจะสงสัยพี่แล้วถ้าเกิดว่าผมเบื่อ map พวกนี้ล่ะพี่ ความสนุกมันยังไม่หมดครับผมมาที่ community นะครับผมจากนั้นนะครับผม ทำการ ดาวน์โหลด map ได้เลยนะครับผมก็มี map ต่างๆ มากมายที่เขาอัปโหลดมานะครับผมที่แบบ มีเพื่อนๆอัปโหลดมาก็มีประมาณ1/1000มีอยู่ 1,246 หน้าโอ้โหคือแบบ 1,246 map อ่ะทุกคนแบบเลือกกันแบบไม่ไหวอ่ะจริงๆนะครับผมเดี๋ยวพี่วันนี้พี่ก็จะมาสอน โหลดสัก map ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม งานกัก ก็มาที่ตรงนี้จากนั้นก็มาที่ map นะครับผมแล้วเราก็ทำการเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ในที่นี้พี่จะโหลด map ที่เขา ดูเยอะที่สุดนะครับผมนั่นคือ map นี้ครับผมmap ตัวแรกเลยนะครับผมนั่นคือ 700,000 790,000ใช่ป่ะนะครับผมน่าจะ700,000นะครับผม700,000กว่าๆนี่แหละนะครับผมพี่ก็จะโหลดได้เลยนะครับผมก็กดไปครับผมโหลดนิดเดียวนะครับผม 19 KB นะครับผม ง่ายปะนะครับผมก็ง่ายนะครับผมเนี่ยครับผมโหลดแค่นี้นะครับผมมันก็จะมาอยู่ที่ เราโหลดตรง Community นะครับผมแล้วก็ Map นะครับผมจากนั้นมันก็จะมาอยู่ที่ LAC นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็คือเมนูที่ 3 ตรงนี้นะครับผม ส่วนด้านบนก็เป็น map ที่เรา สร้างขึ้นมาเองนะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือ map ที่เราโหลดมานะครับผมซึ่งเราโหลดมาแล้วนะครับผมเราสามารถไปแก้ไขได้นะครับผมซึ่งแบบ เกมนี้คือแบบเกมดีมากนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการนะครับผม เดี๋ยวพี่จะทำการนะครับผมเข้า map นี้ให้ดูนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเครื่องนี้นะครับผมไม่มี map นะครับผมสังเกตได้ว่าไม่มี map นะครับผมซึ่งเครื่องนี้นะครับผมพี่จะทำให้มัน ไปเชื่อมต่อนะครับผมไปเข้าห้องนั้นให้เองนะครับผม ก็มาที่เครื่องที่1นะครับผมเครื่องที่1จากนั้นก็กดเข้าไปใน map ได้เลยนะครับผมแค่นี้นะครับผม กดเข้าไปใน map นะครับผมจากนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรา ระหว่างรอมันเข้านะครับผมเรามาที่เครื่องที่2นะครับผมให้ทุกคนนะครับผมกดไปที่แลนนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้ใส่IP นะครับผม IP ที่ เจ้าตัวเครื่องที่1นะครับผมเป็น IP สัญญาณ Wi-Fi นะครับผมเจ้าตัวเครื่องที่1เนาะพี่ก็จะใส่เป็น 0.50 ที่พี่สอน ดูไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเราก็กด Connect ตามไปเลยนะครับผมส่วนแล้วเรากลับไปดูเครื่องที่1นะครับเครื่องที่1ก็เป็น cutscene นะครับผมซึ่งมันเป็น map มี cutscene ด้วยไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยว นะครับผม เดี๋ยวทำการรอสักครู่นะครับผมมาดูเครื่องที่2เข้ามานะครับผมเครื่องที่2เข้ามาเนื่องจากมันไม่มี map นะครับผมมันก็จะถ่ายโอน map ให้กันนะครับผมนี่ครับผม ครับ cutscene มาเหมือนกันเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็เข้าแบบ แลนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่แหละครับผมสำหรับการ แลนเล่นกับเพื่อนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็รอ cutscene นะครับผมรอ cutscene จบนะครับผมซึ่งแบบโอ้โหนี่ครับผมมันก็จะเจอเพื่อนแล้วนะครับผมง่ายๆปะง่ายปะทุกคนคือแบบโคตรง่ายนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพี่ก็จะมาสอน วิธีการใช้คำสั่งนะครับผมหรือว่าใช้เมนูต่างๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็ดันคลิปวิวนี้นะครับผมให้ถึง 1,000 อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมก็เป็น 17,000 วิวนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch ว่ากู กูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะลองทุกวันกูจำแต่เพลง เพราะมึง